ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาตอบอีกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับแรงงานต่างด้าวเรียกร้องสิทธิเท่าเทียมคนไทยนะครับ ซึ่งคอมเมนต์นี้ผมไม่ได้นำออกนะครับ ก็ยังอยู่ก็ลองเข้าไปหาดู คือคอมเมนต์นี้เขาก็ คอมเมนต์ว่า แรงงานต่างด้าวต่างชาติเนี่ยก็เสียภาษีเหมือนคนไทยนะครับทำงานอยู่ที่ไทยนะครับ อะไรอะไรอย่างเหมือนคนไทยแล้วทำไม ไม่ได้สิทธิเท่าคนไทยนะครับ ซึ่งคนที่มาคอมเมนต์นี้นะครับ ผมไม่เข้าใจว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ หรือต่างด้าวแหละ เพราะว่าในปัจจุบันนี้นะครับ แรงงาน ต่างด้าวแรงงานต่างชาติทั้งหลายนี่ เขียนภาษาไทยได้อ่านภาษาไทยได้นะครับ แล้วก็มีคอมเมนต์แบบนี้ขึ้นมา ซึ่งเองผมเองก็ไม่ได้ฟันธงว่าเป็นคอมเมนต์ของคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ แต่ถ้าเป็นคนต่างชาตินั้นนะครับ ผมก็จะบอกกับเจ้าของคอมเมนต์นี้นะครับ คือ ลองเข้าไปดูคลิปของผมให้มันจบก่อนนะครับว่า เห <coughs> ตุผลที่ แรงงานต่างชาติ หรือแรงงานต่างด้าวเนี่ย ไม่มีสิทธิเหมือนคนไทยนี่ก็ลองไป ดูคลิปให้มันจบนะครับ แล้วก็ลองไปดูคลิปทาง ช่องอื่นนะครับ ทางช่องอื่นที่เขาลงไว้แบบเหมือนผมเนี่ย ว่าสิทธิของต่างด้าวเนี่ย กับคนไทยนี่มันจะแตกต่างกันแบบไหนก็ลองไปหาดูนะครับ หรือลองไป search อินเทอร์เน็ตดูนะครับ ผมเข้าใจว่าคุณคงจะค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้ขนาดภาษาไทยคุณยังหาได้เลยยังพิมพ์ได้นะครับ ลองไปหาดูนะครับว่าข้อมูลนั้นมันเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ใช่ว่ามาโพสต์เอา แบบจะสร้างความ เข้าใจผิดให้กันและกันนะครับ คือผมก็ไม่ได้ลบคอมเมนต์นี้นะครับ คือผมก็ไม่ได้ลบคอมเมนต์แล้วก็ต้องขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ใน คลิปของผมนะครับ คือ ผมก็ไม่อยากจะพูดย้ำนะครับ ว่ามันเป็นยังไง โอเคแหละ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานชาติไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรกัมพูชานะครับ หลายคนอ่านภาษาไทยได้ เขียนภาษาไทยได้ พิมพ์ภาษาไทยได้ พูดภาษาไทยได้นะครับ และการที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย หลายคนก็สามารถที่จะแสดงออกทางด้านความคิดเห็นได้นะครับ <coughs> โทษครับ คือสามารถคอมเมนต์ได้ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นได้นะครับ แต่การกระทำนี่มันจะทำอย่างในใจคุณคิดนี่บางอย่างมันทำไม่ได้เลยนะครับ เช่นคุณจะไปเดินขบวนหรือเดินเรียกร้องอะไรชูป้ายว่าเรียกร้องสิทธิ์เหมือนคนไทยนี่อย่างนั้นมันผิดกฎหมายเต็มๆนะครับ คุณทำอย่างนั้นไม่ได้แต่ถ้าคอมเมนต์ หรือเข้ามาพูดคุยกันพูดคุยได้นะครับ ส่วนมากผมจะลบคอมเมนต์ที่มันส่อความรุนแรงและแบบแตกแยกนะครับดูถูกคนไทยผมก็จะลบออกนะครับ ส่วนสาเหตุที่คอมเมนต์นี้ผมยังไม่ลบออกนะครับผมก็ต้องการให้คนที่เข้ามาคอมเมนต์ตอบแกหน่อยนะครับตอบเจ้าของคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับอธิบายให้เขาฟังเรื่องสิทธิ ของคนไทยและสิทธิคนต่างชาติที่มันแตกต่างกันยังไงในเมื่อคุณมาอาศัยแผ่นดินไทย ผมก็อยากให้ เขาไปตอบเขาหน่อยนะครับ เพราะว่าอธิบายไปยังไงเขาก็คงจะไม่เข้าใจเขาก็ยังคงยืนยัน โน่นนี่นั่นเหมือนเดิม ก็ไม่ว่ากันครับทุกคนก็ล้วนมีความคิดเห็นที่ ไม่เหมือนกันนะครับ